สวัสดีครับ พบกับผมในรายการพาครูซ่าครับ รายการที่นำเสนอกิจกรรมดีๆของน้องๆเยาวชนนักเรียนนะครับ วันนี้ก็เช่นกันครับ ผมได้มีโอกาสไปดูการแข่งขันนะครับหุ่นยนต์ครับ เป็นการชิงชนะระดับประเทศเลยครับ ก็คือมีน้องๆเนี่ยเข้าร่วมการแข่งขันมากมายเลยครับ ถึง หนึ่งพันสองร้อย ทีมได้ ก็รวมๆทีมหนึ่งก็สองคนก็มีนักเรียนเข้าร่วมแข่งขันประมาณ สองพันสี่ร้อย คน ยังไม่รวมผู้ปกครอง ยังไม่รวมผู้ฝึกสอนนะครับ ก็ถือว่าเป็นมหกรรมการแข่งขันหุ่นยนต์ที่ยิ่งใหญ่มากนะครับ แล้วน้องๆเนี่ยก็แสดงศักยภาพออกมาได้เก่งมากเลยครับ ผมไปเห็นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการบังคับมือทางน้ำทางบกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหุ่นยนต์อัตโนมัตินะครับ ถือว่าน้องๆมีฝีมือมากๆเลยครับ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่ามีการแข่งขันประเภทอะไรบ้าง แล้วก็น้องๆมีความสามารถเป็นอย่างไรบ้างครับ ติดตามครับ ครับและการแข่งขันครั้งนี้นะครับก็ต้องชื่นชมนะครับหน่วยงานทางภาครัฐและก็ภาคเอกชนนะครับที่ ร่วมสนับสนุนให้มีการแข่งขันครั้งนี้เกิดขึ้นครับรวมทั้งเจ้าภาพครับโรงเรียนหนองบัวครับที่จัดงานได้ยิ่งใหญ่มากๆเลยครับแล้วก็ มีผู้เข้าร่วมมากมายเลยครับทั้งสถานที่ทั้งอุปกรณ์และกระทั่งสนามแข่งขันถือว่าเป็นมาตรฐานระดับนานาชาติเลยครับที่เอามาเป็นกติกาในครั้งนี้ครับแล้วก็การแข่งขันครั้งนี้ประกอบด้วยนะครับการแข่งขันนะครับเป็นหุ่นยนต์ทางน้ำครับบังคับมือนะครับบังคับมือน้องๆก็วางโปรแกรมมาเป็นอย่างดีเลยครับ แล้วก็ยังมีนะครับหุ่นยนต์บังคับมือทางบกครับก็ถือว่ามีทั้งลิงไต่ราวนะครับมีทั้งบังคับเรื่องของการ รถแข่งแล้วก็ชุดบาสพวกนี้ถือว่าน้องๆเก่งมากวางโปรแกรมมาได้ดีมากเลยครับถือว่าผมนี่อึ้งเลยครับว่าเฮ้ยทำไมน้องถึงมีความสามารถได้ขนาดนี้นะครับแล้วก็ยังมีหุ่นยนต์ซูโม่ด้วยครับหุ่นยนต์ซูโม่เนี่ยผมเห็นน้องๆเอามาสู้กันนะครับลักษณะของหุ่นเองแล้วก็วิธีการเล่นของหุ่นนะครับถือว่าน้องๆเนี่ยมีความสามารถมากๆแล้วก็หุ่นยนต์เนี่ยทัดเทียมกับนานาประเทศเลยก็คือการแข่งขันระดับนานาชาติได้เลยครับเพราะว่าน้องใช้เวลาคิดเวลาทบทวนในการวางแผนโปรแกรมรวมถึงการออกแบบหุ่นยนต์ตัวเองถือว่าได้มาตรฐานระดับโลกเลยครับก็ ที่เห็นท่านได้เห็นภาพเลยนะครับว่าน้องๆนี่มีความสามารถตั้งใจฝึกฝนแล้วก็ทุ่มเทจริงๆครับและที่สำคัญนะครับก็ยังมีการแข่งขันประเภท หุ่นยนต์อัตโนมัตินะครับก็คือไม่มีบังคับมือแต่ว่าใช้โปรแกรมในการวางโปรแกรมแล้วก็ให้หุ่นยนต์ทำงานนะครับโดยที่น้องๆเนี่ยไม่สามารถที่จะให้ผู้ฝึกสอนหรือว่าผู้ปกครองเข้าไปชมได้ครับเวลาเจอปัญหาเนี่ยครับน้องๆหลายๆคนก็ต้องแก้ปัญหาให้ตนเองครับแต่หลายคนเนี่ยผมเห็นอยู่แค่ประถมเองประมาณสักสิบขวบแต่ก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ครับหยิบเอาโน้ตบุ๊กเข้ามาวางนะครับแล้วก็เสียบเข้ากับโปรแกรมของหุ่นยนต์ที่ตัวเองเอามาแล้วก็แก้ไขสถานการณ์แถมยังทำได้สมบูรณ์และ perfect มากๆเลยครับไม่อยากจะเชื่อเลยว่าน้องๆอายุเก้าขวบสิบขวบแต่สามารถที่จะ ออกแบบโปรแกรมแล้วก็วางแผนโปรแกรมได้เป็นอย่างดี จากการแข่งขันครั้งนี้ครับทำให้เห็นว่าน้องๆแต่ละคนนะครับมีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจ แล้วก็มีความพร้อมครับ อย่างที่บอกไปครับว่าหุ่นยนต์เนี่ยครับไม่สามารถที่จะดวงดีได้นะครับ เพราะว่าต้องใช้ความสามารถต้องใช้วิธีการฝึกฝน แล้วก็การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่ดีครับ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลยครับทำให้น้องๆเนี่ยได้พัฒนาศักยภาพตัวเอง ได้เห็นมุมมอง ได้เห็นข้อผิดพลาดของตัวเองครับ แล้วก็เรื่องของการทำงานเป็นทีมด้วยครับ เพราะว่าต้องทำกับเพื่อน แล้วก็รวมถึงต้องมีความมีน้ำใจนักกีฬา ก็คือต้องมีน้ำใจกับคนอื่น เรื่องของการโกงหรือว่าการที่เอาเปรียบคนอื่นโดยไม่ถูกต้องเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำแต่น้องๆก็ทำออกมาได้ดีมากครับ ถือว่าต้องชื่นชมจริงๆครับครับ การแข่งขันครั้งนี้นะครับ เราจะเห็นว่ามีผู้แพ้และก็ผู้ชนะใช่ไหมครับ ผู้ชนะเราก็ต้องยกย่องว่าเขามีความสามารถเขามีความพร้อม จึงทำให้ได้รับชัยชนะไปครับ ก็ต้องชื่นชมน้องๆที่ทุ่มเทกันนะครับเสียสละเวลาส่วนตัว เวลาในการฝึกซ้อม แล้วก็สามารถจะคว้าชัยชนะมาได้ ส่วนคนที่แพ้นะครับก็ถือว่า เป็นประสบการณ์ครับ ประสบการณ์ไม่สามารถหาซื้อได้ครับ ไม่สามารถหาในห้องเรียนได้ เขาต้องไปเจอในการแข่งขันเองทำให้เขาเห็นว่าการแข่งขันจริงๆกับการฝึกซ้อมเนี่ยมันมีความแตกต่างครับทำให้เขาได้เรียนรู้นะครับว่าสถานการณ์ต่างๆที่เขาต้องแก้ไขเขาต้องเจอนะครับมันเป็นยังไงบ้าง ก็ทำให้น้องๆเนี่ยเข้มแข็งขึ้น แล้วก็สามารถจะปรับจุดดีให้แข็งแรงขึ้นไปอีก แล้วก็จุดด้อยเนี่ยก็สามารถที่จะปรับแก้ และครั้งต่อไปผมมั่นใจว่าน้องๆทุกคนจะต้องได้รับชัยชนะ แล้วก็ประสบความสำเร็จในการแข่งขันอย่างแน่นอนเลยครับ เป็นไงบ้างครับ ทุกคนได้ชมภาพบรรยากาศการแข่งขันนะครับ ที่เห็นฝีไม้ลายมือของน้องๆเยาวชนไทยครับ ที่ผมต้องพูดเลยครับว่าไม่แพ้ชาติใดในโลกแน่นอนครับ ถ้าน้องๆกลุ่มนี้เยาวชนกลุ่มนี้นะครับได้พัฒนาตัวเองต่อไปต่อยอดต่อไปนะ ผมว่าหุ่นยนต์ของไทยเนี่ยต้องทัดเทียมกับระดับโลกแน่นอนครับ แล้วอย่างที่บอกครับรายการพาครูซ่าวันนี้ก็พามาชมกิจกรรมดีๆของน้องๆเยาวชนนักเรียนนะครับที่เขามีความสามารถอีกด้านหนึ่งนะครับ ซึ่งผมบอกไปแล้วครับว่าน้องๆเยาวชนแต่ละคนเนี่ยมีความสามารถมีความเก่ง หรือมีความชอบแตกต่างกันไป ถ้าเขาได้เรียนรู้และรู้จักว่าสิ่งที่ตัวเองชอบคืออะไร ก็จะทำให้เขาพัฒนาศักยภาพตัวเองไปสู่เป้าหมาย หรือสิ่งที่เขาชอบได้เป็นอย่างดีครับ แล้วก็จะเป็นกำลังสำคัญของชาติต่อไปในอนาคต วันนี้ก็รายการเทปพิเศษของพาครูซ่านะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านผู้ชมทุกท่านครับที่รับชมนะครับ หวังว่า คลิปต่อไปนะครับ เทปต่อไปก็จะติดตามกันอีกครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ